และก่อนจากกันในวันนี้นะคะไปพบกับเรื่องราวดีๆค่ะโดยการไฟฟ้านครหลวงนะคะได้ประกาศผลการจัดทำมาตรฐานสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงานนะคะรางวัล energy Mind Award สองพันสิบสี่ นะคะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะและวันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากจินวันดวิกค่ะณภัทรและ Adidas นะคะหมดเวลาของนิวข่าวเที่ยงแล้วค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะคุณไอรินดิฉันประดาพร้อมกับทีมข่าวของนิวข่าวเที่ยงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงจัดพิธีประกาศผลการจัดทำมาตรฐานสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงาน รางวัล energy Mind Award สองพันสิบสี่ แก่โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในระดับต่างๆ ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ดาว พร้อมนำเสนอบทความด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในวิถีไทย จากตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์และโรงเรียนเซนต์คาเบรียลที่ได้เข้าร่วมโครงการ Global Youth Eco Leadership Summit สองพันสิบสี่ ณ โรงละครอักษรา King Power ถนนรางน้ำ การไฟฟ้านครหลวงได้จัดทำโครงการ energy Mind Award อย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ แปด เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนที่ได้รับการประเมินในระดับ ห้า ดาว จำนวน สามสิบ โรงเรียน สามารถลดการใช้ไฟฟ้าลงจากปีก่อนหน้า ห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โรงเรียน มีการใช้ไฟฟ้าลดลง สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์
จากผลการสำรวจนะครับ แล้วก็ดูสถิติของโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกตามเกณฑ์ที่ว่าเนี่ย เราสามารถประหยัดค่าไฟนะครับของโรงเรียนได้เนี่ยตั้งแต่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าทุกๆโรงเรียนเนี่ยประหยัดพลังงานขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าภูมิใจนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดภาพในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานของประเทศมากขึ้น
จากความสำเร็จของโครงการตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา การไฟฟ้านครหลวงได้มอบเงินรางวัลให้แก่สถานศึกษาไปแล้วกว่า สิบสอง ล้านบาท โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ขยายการดำเนินงานโดยกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เป็นสถานศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาขึ้นไปทุกโรงเรียน ในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ โดยบูรณาการเข้ากับหลักสูตรการเรียนการสอนแต่ละสถาบัน เพื่อหล่อหลอมเยาวชนนักอนุรักษ์พลังงาน ที่จะกลายเป็นผู้นำในโรงเรียนและขยายสู่บ้านเรือนชุมชน และสังคมได้อย่างยั่งยืนถาวรสืบไป